กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้คุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่นะครับขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอเลย เดี๋ยวเราแนะนำแอป แล้วกดดาวน์โหลดไปพร้อมกันครับ นี่คือช่วง App
แอป
App Focus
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 สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัส
แอปพลิเคชันแรกวันนี้นะคะอิงเอาใจคนที่ชื่นชอบร้องเพลง โดยเฉพาะร้องเพลงคาราโอเกะ
อืม
คือในหลาย ๆ วันที่ผ่านมาเนี่ยอิงเห็นเพื่อนอัปโหลด Facebook เป็นแบบคลิปวิดีโอที่เขาร้องเพลง แล้วก็เหมือน battle กันกับเจสซี่เจ
เจสซี่เจเลยนะ
ใช่เจสซี่เจเลยก็งงมากว่า เอ๊ะ คือยังไงคือ
ไปนัดกันยังไงรู้จักกันเหรออะไรเงี้ย
นัดกันยังไง แล้วคือร้องเพลงแบบว่าแบบเพราะมาก เหมือนแบบว่ามีแบ่งจังหวะทุกอย่างชัดเจนก็งงว่า
ฮะ
เอ๊ะ ได้ยังไงนะคะ ก็เลยไปสืบทราบมานะคะ ว่ามันจริง ๆ แล้วเป็นแอปพลิเคชัน
อ่า
ค่ะแอปพลิเคชันนี้นะคะ ชื่อว่า Sing แต่ว่ามีเครื่องหมายตกใจอยู่ข้างหลัง Sing ด้วยนะคะ
อืม ซิงแล้วก็ตกใจนั่นแหละ
ถูกต้องแล้วนะคะ
อ่าครับ
ก็พัฒนาโดยบริษัทที่ชื่อว่า Smule นั่นเองค่ะ ซึ่ง Smule เนี่ยคือถือว่าเป็นบริษัทที่พัฒนาแอปแนวดนตรีชื่อดังอยู่แล้วนะคะ ก็คือเขาเนี่ยมีแบบว่า description ของแอปนี้ว่าเป็น global karaoke party app ก็คือหลักๆ แหละให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมปาร์ตี้ร้องคาราโอเกะกัน ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากเลย อย่างแรกเนี่ยเราก็ใช้ Facebook Login เชื่อว่าทุก
อืม
อืม
คนน่าจะมี Facebook อยู่แล้วนะคะ แล้วก็แอปนี้จะมีเพลงให้เราเลือกมากมายเลย แต่ว่าแน่นอนเป็นแค่เพลงสากลเท่านั้นยังไม่มีเพลงไทยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขามีแจกฟรีเพลงอยู่ด้วยทั้งหมด 5 เพลง นอกจากนั้นเนี่ยพอเราเลือกเพลงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีดนตรีมีเนื้อเพลงมาคือทุกอย่างเหมือนแบบคาราโอเกะเลย แล้วมันจะแบบเป๊ะมากๆ
ฮะ
คือเสียงก็คือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครที่คิดว่าตัวเองร้องเพลงไม่เพราะเนี่ยอย่าเพิ่งกังวล เพราะว่าแอปเนี้ยมันมีเสียงที่แบบเราสามารถแต่งได้ มีเอฟเฟกต์ที่ช่วยให้เราร้องเพลงเพราะขึ้นได้นะคะ แต่ว่าที่อิงชอบที่สุดเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องร้องเพลงนี้คนเดียว คือเราสามารถส่งคำเชิญให้เพื่อนร่วมร้องกับเราด้วย
นี่
อืม
คือเป็นแบบ2คนจะร้องเป็นแบบดูโอหรือว่าจะร้องเป็นแบบกรุ๊ปปาร์ตี้ก็คือหลาย ๆ คนนะคะ หรือว่าคุณเนี่ยจะเอาคลิปวิดีโอของ ศิลปินที่คุณชื่นชอบอย่างเจสซี่เจอย่างใครก็ได้ที่ดัง ๆ ที่เขามีแอปพลิเคชันนี้คือมันมีหลายคนมากที่เล่นแอปพลิเคชันนี้นะคะ คุณไปเอาคลิปของเขาแล้วคุณก็ battle ร้องดูโอกับเขาได้เลย
นี่
อัดวิดีโอกันไปนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็มันก็สามารถแชร์ใน Facebook ได้เลยเชื่อว่าแบบคนที่ชอบร้องเพลงเนี่ยน่าจะชอบแอปนี้มากๆ เพราะว่าคือแบบมันทำให้เสียงเราเพราะได้จริง ๆ ด้วย
อ่ะ
ค่ะแล้วที่สำคัญดาวน์โหลดฟรีด้วย
ใคร ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบร้องเพลงไปโหลดนี้เลยนะครับ Sing by Smule นั่นเองนะครับผมมาอีกแอปหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเกมนะครับที่เพิ่งปล่อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
เกมเนี้ยผมว่าเป็นเกมที่อยู่คู่กับคนเล่นเล่นเกม PC มานานนานนะฮะ
กับ
นี่คือเกม Diner Dash
ค่ะ
คือแล้วผมสงสัยมากว่าตอนออกมาเขาออกมา
อ่า
Diner Dash 2016 ยังไม่จบอีกเหรอคือคำถาม
ครับ ออกมาทุกปีเลย
ที่ผมคิดแรกเลย มันจะมีมุกใหม่มันจะมีมุกอะไรมาให้ทำอีกเหรอครับ
นั่นน่ะสิมันมีอะไรแตกต่าง
ครับ
ก็มันก็ส่งอาหาร
จากเดิมบ้าง
ก็เสิร์ฟอาหารนะก็จัดการให้ทันแล้วกันจัดโต๊ะให้ทัน
แล้วมันจะ นะฮะภาคใหม่นะครับคือผมไม่เล่น
ครับ
Diddy Dash มานานมากนะครับภาคสุดท้ายที่ผมเล่นยังจัดโต๊ะอาหารอยู่เลย
ฮะ
ภาคนี้นะครับเป็นเรื่องของมันจะไปหนักเรื่องของการทำอาหารแล้ว
อ่า
คือแทนที่ของเก่าเนี่ยนะครับเราจะต้องแบบว่าไปรับออเดอร์วิ่งไปที่ครัวรับอาหารมาวิ่งไปที่โต๊ะใช่ไหมฮะ
ฮะ
ภาคนี้คือไม่มีรับออเดอร์ครับคนบอกออเดอร์ปุ๊บเราหน้าที่คือวิ่งไปเอาหาส่วนผสมอาหารมาส่งห้องครัวให้ทำ และต้องรับอาหารให้ทันเวลาด้วยนะฮะคือถ้าเกิด
อ่า นี่
คือไม่ใช่ทิ้งค้างไว้แล้วเกิดทิ้งค้างปุ๊บอาหารไหม้ต้องทิ้งนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นความสนุกมากขึ้นก็คือว่าคือเปลี่ยนวิธีคิดว่าแทนที่จะรับออเดอร์จากโต๊ะอาหารไปเสิร์ฟอาหารเฉยๆเนี่ยอันนี้คือเฮ้ยดูว่าลูกค้าต้องการสเต็กวิ่งไปเอาสเต็กไปใส่ครัวต้องการผัดบรอกโคลีก็ต้องเอาบรอกโคลีไปให้พ่อครัวสับพ่อครัวสับเสร็จปุ๊บเอาบรอกโคลีที่สับ ไปต้มอีกไปต้มเสร็จปุ๊บเสิร์ฟไม่ทันถ้าเกิดเสิร์ฟไม่ทันปุ๊บไหม้
อ่า
เป็นต้นอะไรอย่างนี้นะฮะก็เอาคือผมว่าจริงๆมันก็คือคล้ายๆเดิมแหละแต่มันเปลี่ยนวิธีมุมมองนิดนึงนะครับแล้วก็ภาคนี้เนี่ยข้อดีคือโหลดฟรีนะครับโหลดฟรีเลยแล้วก็
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะอัปเกรดเพิ่มเติมเนี่ยก็ซื้อของข้างในเกมว่ากันไปนะฮะแต่ก็จะมีมันก็จะมีแบบมีกิมมิคบางอย่างที่อาจจะต่างจากเดิมของเดิมเนี่ยนะฮะคุณเล่นไปเรื่อยๆได้มีปัญหาของใหม่เนี่ยมีปัญหาคือว่าเวลาคือมันมีพลังจำกัดคือเล่นปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดพลังหมดปุ๊บต้องรอ
อืม ครับ อืม
ก็เป็นต้นก็เป็นสูตรของการเล่นเกมปัจจุบันนี้ฮะคือทำให้คนต้องจ่ายเงินมากขึ้น
อืม ค่ะ
นั่นเอง
ครับผมแอปสุดท้ายแนะนำวันนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบเดินทางด้วยเครื่องบินนะครับก็ผมก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันเรื่อยๆนะครับแอปนี้นะครับชื่อแอป
ฮะ
SeatGuru นะครับก็มาจากเว็บไซต์ชื่อดังหรือว่าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า SeatGuru เหมือนกันนี่แหละซึ่งตอนนี้ถูก acquire โดย TripAdvisor ไปแล้วนะ
ค่ะ
ฮะ
ครับตัว SeatGuru เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันสำหรับแนะนำว่าเราควรจะนั่งที่นั่งที่ไหนบนเครื่องบิน
อืม
นะครับหลายคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าในที่นั่งที่เราขึ้นไปนั่งบนเครื่องบินเนี่ยบางคนก็จะเลือกแค่ว่าริมทางเดินริมหน้าต่างใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วแต่ละที่นั่งบนเครื่องบินเนี่ยมันกว้างไม่เท่ากัน
ค่ะ เหรอ
ใช่
รู้ป่ะฮะ
คะไม่รู้
คือไอ้พื้นที่ตรงที่แบบวางขาของเราเนี่ย
ค่ะ
หรือว่า leg room เนี่ยมันไม่เท่ากันครับ seat pitch ระหว่าง
อืม
เหมือน space ระหว่างที่นั่งของเรากับที่นั่งข้างหน้าเนี่ยบางที่บางแถวเนี่ยแคบกว่า1นิ้วบางที่เนี่ยแคบกว่า2นิ้วก็มีนะครับแล้วเราก็ไม่รู้หรอกครับสายการบินจัดให้เรานั่งที่ไหนเราก็นั่งไปใช่ไหมฮะเราก็ไม่ได้ทันสังเกตว่าเอ๊ะจริงๆแล้วแถวนู้นเนี่ยอาจจะกว้างกว่าตรงนี้ก็ได้
อืม ค่ะ
ซึ่งมันมีอย่างนั้นจริงๆครับ
ครับ
ตัว SeatGuru เนี่ยจะบอกเราได้นะครับแล้วเราก็จะใส่เที่ยวบินเข้าไปว่าเราจะบินเที่ยวเนี่ยนะครับมันจะบอกมาเลยว่ามันคือเครื่องบินแบบนี้นะ
รุ่นไหน
อืม
แล้วก็จะมีที่นั่งสีเขียวสีเหลืองสีแดงบอกครับว่าที่ไหนดีที่สุดในเครื่องนั้น
ค่ะ
เขียวนี่คือ best seat อะว่ายังไง
ใช่สีแดงนี่ก็คือแบบว่าที่นี่แย่
อืม อย่านั่งเลย
อาจจะแบบไปใกล้ห้องน้ำหรือว่าไปแบบเสียงดังอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เข้าแอปพลิเคชันนี้ไปดู search เที่ยวบินของเราแล้วก็จะบอกได้เลยครับว่าที่นั่งที่ไหนที่เราควรจะเลือกไปนั่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสายการบินก็อนุญาตให้เราเลือกที่นั่งก่อนเดินทางได้ login เข้าไปในระบบหรือว่าโทรไปบอก call center เขาก็ได้ว่าอยากได้ที่นั่งเลขนี้แถวนี้ก็สามารถที่จะได้ที่นั่งที่สบายขึ้นในราคาเท่าเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
นี่คือประโยชน์นะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดใช้กันได้เลยนะครับก็ดาวน์โหลดฟรี บน iPhone แล้วก็
อืม
อืม
มีบน Android ด้วยชื่อแอป SeatGuru ครับผม
มีประโยชน์มากเลยค่ะ
นี่คือรายการ DigiLife ของคืนนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ครับผ่านทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter @digilifetv ครับ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ facebook.com/digilifetv ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังนะครับ youtube.com/digilifetv รวมถึงเว็บไซต์ของเรานะครับ www.digilife.tv ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ DigiLife ได้ใหม่ครับ ทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงทางช่อง Nation TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ